ไม่เป็นไรเพราะว่าเต้ยอ่ะถนัดวิชามวยจีน จะพาเราไปไหนเหมือนกับว่าเดินเวียนรอบพรรษาแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ อันนี้อ๋ออืมเต้ยไม่อยากจะโม้หรอกแต่ก็ต้องโม้หน่อยและเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปที่ไหนกันต่อเรามาดูกันเลยนะครับทุกคน แล้วเมื่อไหร่เราเนี่ยจะได้ออกไปจากคุกสักทีนึงอ่ะอยู่กับน้องตุ๊กตาหมีมาหลายเดือนแล้วป่านนี้ยังไม่ได้ออกเลยว่าไงตำรวจแบรี่ทำไมนายถึงไม่ให้เราออก พอถามก็ไม่ตอบอีกนะหยิ่งด้วยอืม ไม่พูดคุยเลยละเราหาทางหนีเองก็ได้ เถอะห้องที่เราอยู่มันก็มีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างไหมเนี่ยแต่ก่อนทีวีไม่มีแต่ว่ามันเพิ่มทีวีมาให้เตียงนอนสองชั้นกับน้องตุ๊กตุนหนึ่งตัวแล้วก็จะมีชักโครกเพื่อที่จะขับถ่ายแล้วก็ปัสสาวะแล้วมันสามารถหาทางหนีได้ไหมเนี่ยน่าจะหาได้นะแต่ว่าต้องไปทางไหนมันมีอะไรมาเพิ่มเติมเนี่ยในคุกแห่งนี้ง่วงนอนเหลือเกินไปนอนดีกว่าเอ๊ะ ที่เพิ่มมีอักษรชี้ขึ้นไปบนเตียงชั้นสอง ทำไมอ่ะเราขึ้นไปหน่อยแล้วกันพอขึ้นมาชั้นสองก็เจออักษรให้ไปทางขวา แล้วก็จะมีท่อ เขาให้ทำอะไรอ่ะ นั่นลองเสี่ยงดีกว่าเผื่อเขาเนี่ยจะแบบว่าพาไปทางออก ให้ทุบท่อใช่ปะ ตำรวจแบรี่ไม่เห็นทุบได้เลย ไปทางไหนต่อทางนี้ กดตรงนี้อีกครั้งเหรอเฮ้ยออกอืมออกได้แล้ว เก็บขยะด้วยเหรอไม่น่าใช่มั้ง เราต้องมากดตรงนี้ใช่ปะกดแล้วยังไงต่ออ๋อเพื่อที่จะให้แบบว่าแก๊สมันหายไปนั่นเองอักษรชี้ไปทางนี้แล้วก็ไปต่อไปต่อไปต่อ ไปต่ออุยตกเกือบตุยแล้วอะไรเนี่ย กดปุ่มแดงใช่ไหมกดแล้วยังไงต่ออืมจะมีแผ่นเด้งขึ้นมาอย่างนี้เพื่อที่จะเป็นทางไปต่อแล้วก็เดินบนท่อ มีบันได อะไรเนี่ยประแจเหรอใช้ทำอะไรอ่ะไหนลองกดปุ่ม อาร์ ดิ อ๋อไหนลองดิ แล้วก็จะเจอทางลงของท่ออันนี้จะพาเราไปไหนเดี๋ยวมาดูกันเลย ลงมาแล้วยังไงต่อ นี่ก็น่าจะเป็นเหมือนหน้าคุกที่เราเข้ามานะ นี่ไงทางออกออกได้ไหมเว้ยออกไม่ได้ซะด้วย ไหนเรามาทางนี้ เจอตำรวจแบรี่เขาว่ากำลังตดปุดปาปุดปาอยู่นะครับทุกคนเพราะว่าเขาเนี่ยได้กินส้มตำปูปลาร้ามาแล้วก็มันเน่าจังหวะนี้แหละใช้โอกาสในการกดปุ่มแดง ไม่เป็นไรนะครับทุกคนสามารถที่จะแบบว่าเริ่มต้นใหม่ได้ จังหวะนี้แหละไป มาดิ กระโดดไปบนท่อแล้วยังไง เดินไปเรื่อยๆกระโดดอีกเอาเกือบตก แล้วก็ไปตรงนั้นต่อ เหมือนกับว่ามาอยู่ในห้องน้ำนะครับทุกคน ห้องน้ำนี่ก็คือหรูหราหมาเห่าใช้ได้ อะไรนะ no escape คือ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ สามารถแบบว่าฉีดได้นะทุกคน แต่แต่ว่ามันไม่ค่อยมีอะไรสำคัญมาก อือหือ ระเหยออกมาเชียว อือหือ นี่ก็ทางออก นี่อะไร ห้องน้ำธรรมดา แล้วเนี่ย อุ้ยมีเหรียญ เก็บเหรียญหน่อยดีกว่า เก็บแล้ว เก็บแล้ว เราลงไปชั้นใต้ดินกันเลย อุ้ยส้วมพังแตกหมดเลย เรามาอยู่ในชั้นใต้ดินนะครับทุกคน อะไรอ่ะ ต้องใช้ประแจจัดการกับซอมบี้เหรอ มาสิ ไม่เป็นไร เพราะเต้ยอ่ะถนัดวิชาภาษา ไม่เป็นไร เพราะว่าเต้ยอ่ะถนัดวิชามวยจีนหยอ ไปต่อไปต่อหยอเอา หยอ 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 หยอหยอ ตุยหมดแล้ว บอกแล้ว วิชามวยจีนที่เต้ยได้เรียนมาเนี่ยใช้ได้ กดตรงนี้ แล้วประตูนี้จะเปิดเหรอ โอ้โห ดีนะที่ไม่ต้องเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่ต้นน่ะ เพราะว่าเราซื้อไปแล้ว เราเข้าไปในปากแล้วก็ยังไงต่อ เจอเหรียญก็ต้องเก็บสิครับ ไปต่อ มันมีเหมือนกับว่าเป็นกับดักนะทุกคน เวลาไปเนี่ยเราต้องดูให้ดี ไม่งั้นก็อาจจะตุยเย่ได้ ไม่ตุยหรอก ปีนบันไดต่อ กดอะไรอ่ะ กดตรงโซ่ แล้วก็ยังไงต่อ ประตูอันนี้ก็จะเปิด แล้วมันจะพาเราไปไหน อุ้ย ตุยเลย แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราอาจสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ มาแอบตรงนี้ก่อนดีกว่า เจอเหรียญก็เก็บ อือหือ ลูกลาวาน่ะช่างลูกเกียร์เสียเกิน มาสิ มาดิ หยอ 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 ไปต่อเลย เจอบันได แต่ว่าเจอเหรียญก็ต้องเก็บก่อน เจอบันไดแล้ว ปีนขึ้นไปข้างบนต่อ แล้วยังไง เจอเหรียญเก็บเลย ห้องอะไรเนี่ย ตัวอะไร รู้สึกเหมือนว่ามันอาจจะติดตรงเสานะทุกคน แต่ก็ช่างเขาเถอะ เราเข้ามาในห้องนี้แล้วยังไงต่อ หมุนอันนี้เหรอ แล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว ต้องต้องหนีให้ได้ เจอกับห้องนี้ แล้วก็เข้าไป แล้วก็ยังไงต่อเว้ย หยา จ๋อ เป็นยังไงวิชามวยจีนของเต้ยใช้ได้ปะกระโดด เจอเหรียญก็ต้องเก็บไปต่อเลย เจอเหรียญก็ต้องเก็บ ไปต่อเลย เจอเหรียญไหมออกไม่เจอ ไปต่อ เจอเหรียญไหมเจอก็ต้องเก็บอุ้ยไม่ทันตั้งตัวแล้วก็มาซะแล้ว อย่ามาซ่ากับเต้ยนะถ้าไม่อยากเห็นเต้ยของขึ้นนะเจออีกตัวหนึ่งมาดิคิดว่ากลัวมั้ง เฮ้ยจ๋อ เฮ้ยหยอ ยี่ หยอ หยอเอาอุตส่าห์หยาหยาตั้งหลายครั้งสุดท้ายเราตายแทน มาใหม่เฮ้ยหยอเห็นไหมครั้งเดียวตัวเย่เลยอุ้ยกับดักไม่ต้องเก็บเหรียญแล้วไปเถอะเจอแล้วนี่หยอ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  เจออีกตัวหนึ่ง หยอหยอ อะไรอ่ะกล่องปฐมพยาบาลใช่ปะเก็บเลยแล้วก็เจออักษรให้ไปทางซ้ายแล้วยังไงต่อกระโดดเหรอ กระโดดถ้าตกก็ต้องเริ่มต้นใหม่อยู่ดีอุ้ยเจออีกแล้วไม่ทันตั้งตัวเลยแต่ก็ช่างเขาอะปุ๊บดีนะกระโดดทัน มาสิมาดิ กลัวมั้งไม่โดนไปไงก็ไม่อยากจะสู้กับเขาแต่อยากเก็บแรงไว้สู้อย่างอื่นดีกว่า รีบบุยนะไอ้นี่จะพาเราไปไหนเราก็มาโผล่ที่เดิมมาพร้อมกับตู้น้ำไหนลองเสวยสิ อือหือมีแรงกระชุ่มกระชวยขึ้นมาทันที ไปไหนต่อต้องวิ่งเหรอได้เลย เอาใหม่ได้ทุกคน เลเซอร์นี้ทำอะไรเราไม่ได้หรอก แล้วก็ กระโดดอืม ชนะแล้ว แล้วอันนี้เนี่ยก็ชี้ให้เราไปทางขวาจะเจอกับบันไดแล้วก็ไปขึ้นข้างบนโอเคปีนขึ้นไป เจอบันไดอีกแล้วก็ต้องปีน อืมเจออะไรต่อ อืม safe zone อะไรนี่ safe zone เหรอ คืออะไรอย่าง เต้ยเองก็ไม่รู้ เหมือนกับว่าต้องหาอะไรมาเพื่อที่จะขึ้นไปบนท่อแล้วทุกคนก็จะหาอะไรได้ มันอยู่นั่นมันก็ได้ตามเรามาแล้วอย่าตามมานะเฮ้ยถ้าไม่อยากให้เราของขึ้น มันไปไหนแล้ว เดินเหมือนกับว่าเดินเวียนรอบพรรษาแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ อุ้ย ไม่แต่ตั้งตัวเลยก็โผล่มาซะแล้วมันให้เราทำอะไรอ่ะอันนี้ เปิดได้แล้วอุ้ยมันมาตอนไหนเนี่ยมันมาตอนไหนอืมนั่นไง มีแต่ข้อความอะไรขึ้นมาไม่รู้เต้ยอย่าลองเอาปัจจัยเนี่ยไปสู้กับตำรวจดูแต่ว่าเต้ยเนี่ยคงไม่น่าสู้เขาได้เพราะเขาเนี่ยเก่งกาจเรามาเอาตัวรอดออกไปจากที่นี่กันดีกว่า มันหายไปไหนแล้วมันไม่อยู่นี่แหละทางสะดวกของเรา เจอแล้วปุ๊บเอ้าคว่ำอีก อยู่อยู่ดีๆนั่นแหละแล้วก็ปีนอืมออกไปได้แล้วแย่ แล้วก็มาเจอห้องอะไรอีกเนี่ย ต้องเดินไปเหรอ แล้วก็จะมีพัดลมอยู่ในทุกคนแรงในการพัดของลมมันจะเยอะหน่อยแต่เราก็สามารถฝ่ามาได้เจอบันไดสีแดงก็ต้องปีนขึ้นไปข้างบนแล้วก็เจออะไรต่อเจอลูกศรให้ชี้ไปทางขวาออกทางซ้ายแล้วก็อะไรต่อ บินเหรอรอตัวไปรอตัวไปแล้วก็เจอบันไดสีแดงก็ขึ้นไปข้างบนต่อแล้วก็เจออะไรต่อมาดูกันเลยนะครับทุกคนเจออะไรนะเป็นทางไปแบบมันหมุนอยู่นะทุกคนแต่เราก็สามารถไปได้ไม่มีอะไรขวางทางเราแน่นอนรับประกัน ต้องหมุนท่อนี้ใช้ประแจ แล้วก็หยอ แล้วก็ไปทางไหนต่อไปทางนี้ ตกมาตายเลยอันนี้ให้ขึ้นไปข้างบนใช่ปะ งั้นเดี๋ยวเต้ยเนี่ยจะลองดูเฮ้ยจิ๊บ มาตรงนี้แล้วก็เจอแล้วแล้วก็หยอ ตรงไหนต่อตรงไหนต่อฮอฮอ นี่ไงทางนี้แล้วก็ไปต่อเลย แล้วก็หยอ เดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคนว่ามันสามารถไปได้เลยไปได้ยัง นี่ไงไปได้แล้วเราก็เดินไปแบบไม่ต้องเกรงกลัวอะไรแล้วนะครับทุกคนเจอเหรียญเก็บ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  ไม่ต้องเก็บได้เสียเวลาเจอบันไดสีแดงแล้วก็ปีนขึ้นข้างบนแล้วก็จะเจออะไรต่อไปดูกันเลยครับคนให้เอากล่องมาแล้วก็ตั้งแล้วก็ปีนขึ้นไปเหรอ แล้วก็ให้ลงไปข้างล่าง แล้วลองทำไมอ่ะ ไม่รู้อ่ะลองดูถ้าไม่ลองไม่รู้ อ๋อ กระโดด เดี๋ยวช่วยทำอะไรไม่ได้หรอกแล้วก็กระโดดต่อ โอ้ยมันเร็วแปลกๆโอ้ยขึ้นข้างบนเหรอ ลอยไม่ได้แล้วแล้วก็ เวยตกตกตกหน้าแหกไหมเนี่ยแต่ก็ช่างเหอะเจอแล้วอุ้มรอดมาได้สักทีหนึ่ง ต้องใช้ประแจพี่หยอ เหมือนกับว่าเต้นมาโผล่ที่โรงอาหารนะครับทุกคนแล้วก็เจอเชฟเนี่ยกำลังถือกระทะคู่กายคู่ใจของเขาอยู่ แต่ก็ทำอะไรเต้ไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นเต้เนี่ยจะเดินไปแบบไม่ต้องเกรงกลัวอะไรเขาเพราะว่าเราเนี่ยมาเหนือกว่าเขา แล้วก็เขาจะให้เราไปหยิบปืนนะครับทุกคน หยิบปืนแล้วก็ยิง เชฟหาย อ๋ออยู่นี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้ายิงเข้าสู้เข้าสู้เข้าสู้เข้ายิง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 ล้มตัวแตกไปแล้วอืมระเบิดซะด้วย เข้ามาแล้วยังไงต่อเดี๋ยวทำไมขาเต้แปลกๆเนี่ยทำไมมาเป็นอย่างนี้ทำไมมันแยกออกจากกันแต่ก็ช่างเถอะเราต้องไปทางนี้ต่อใช่ไหมใช่ กระโดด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 เจอเลเซอร์ทำอะไรไม่ได้หรอกฮอฮอปีนบันได แล้วก็เจอ แล้วก็เจอพวกหุ่นยนต์เครื่องบินแล้วก็หุ่นยนต์มอเตอร์ไซค์ทุกคนแต่ก็ทำอะไรเต้ไม่ได้หรอกมา นี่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 แน่ ยิงแค่สองทีก็พังซะแล้วเหรออ่อนเกินไปนะ นี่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  ยิงแค่สามทีก็ตายแล้วอ่อนนะเราอย่าไปขิงกับเขาเลยนะครับทุกคนอุ้ยเจออีกแล้วมาดิคิดว่ากลัวมั้งก็กลัวแหละแต่ก็ชนะอยู่ดีนี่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 เห็นไหมตุยเลยต้องยิงเหรอ โอเคยิงแล้ว อ๋อ มีทางให้ไปแล้วไปเลยเจออีกแล้วหุ่นยนต์นี่ มีทุกที่เสียเหลือเกิน แต่เต้ก็ไม่หวั่นไม่กลัว นี่ยิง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 ตายแล้วไปกันต่อ จึ๊บอืม ฮัจบอืมเกือบตกไปแล้ว แล้วก็เจอทั้งสามตัวนั้น มีทั้งรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็เครื่องบินอีกสองตัว แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรเต้ยได้ ยิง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 เห็นไหมรถมอเตอร์ไซค์ก็พังไปแล้ว เครื่องบินยิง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  ยิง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 เห็นไหมตายเลย อ่อนว่ะสู้เต้ยไม่ได้หรอก เต้ยไม่อยากจะโม้เลยแต่ก็ต้องโม้หน่อย นี่ไง ขนาดเลเซอร์ทำอะไรเต้ยไม่ได้หรอก กาก เลเซอร์มันกากเหลือเกินทำอะไรเต้ยไม่ได้เห็นไหมถึงอาจจะเกือบฆ่าเต้ยได้ แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรเต้ยได้หรอก ห้องนี้อ๋อประตูกำลังจะเปิดแล้วก็เจอทางออกแล้ว เย่มาสิตำรวจแบรี่ เราไม่กลัวนายหรอก มาดิ ยิ้มบูม ตัวระเบิดตัวเย่ไปแล้ว เย่ ยิงฉลองหน่อย ปิ้วปิ้วปิ้วไปกันเถอะ เจอรถตู้ ขับได้ปะ โอเค ขับได้ bye bye นะครู ขอให้มีความสุขกับการอยู่ที่นี่นะ เอ๊ะ ขับยังไง เหมือนกับว่าต้องให้ขับเองนะครับทุกคน นี่ไง แล้วก็พุ่งชนไปเลย bye bye นะ ไว้เจอกันใหม่ และเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปที่ไหนกันก่อนเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับทุกคน รถนี้ก็คือบังคับยากบังคับเย็นแต่ก็พอขับได้อยู่ ไปต่อเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะ ให้มาตรงนี้เหรอ ตัวเองตัวเองก็ไม่รู้กันเอาตก แต่ก็ไม่เป็นไรเต้ยยังปลอดภัยอยู่ดี ยิงใช่ปะ จึ๊บอืม มีทางให้ไปอีกแล้ว เจอบันไดแล้วก็ปีนขึ้นไป แล้วก็กระโดด กระโดด กระโดด อะไรอ่ะ งูเหรอ งู มาดิจิ๊บุ้งยิงครั้งเดียวก็ตายแล้วงู แล้วก็กระโดด กดปุ่มแดง จะพาเราไปไหน มาดูกันเลย แล้วก็ให้มาตรงนี้เจองูอีกแล้ว งูเห่าซะด้วยนะ พี่หยอ มาดิปุ้ม ครั้งเดียวก็ตายแล้วที่เต้รอดมาได้เนี่ยเพราะว่าเป็นปัจจัยนะทุกคน ปัจจัยเนี่ยก็คือวิชามวยจริงของเต้ที่เต้เรียนมาทั้งหมด หยอ พี่หยอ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  เดี๋ยวเต้นะจะโดนชาปัจเจปะทะกับงูดูว่ามันได้ปะ หยอหยอ ปะทะได้นะทุกคน วิชามวยจีนศักดิ์สิทธิ์เหลือเกินที่เต้เรียนมาจากอาจารย์ชาเย็น เจอเฮลิคอปเตอร์ต้องขับเองไหม โอเค เต้ขับเครื่องบินแล้วนั่งเอาไม่ใช่เต้นั่งเครื่องบินไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เต้นั่งเครื่องบินไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวเครื่องบินเนี่ยจะพาเราไปไหนมาดูกันเลย bye bye นะครูขอให้มีความสุขนะ bye bye นะตำรวจแพรรี่ออกไม่ใช่ bye bye นะตำรวจแบรี่ขอให้มีความสุขกับการคุมนักขังนักโทษนะ อ่าอุ้ยเราได้เลื่อนขั้นแล้วเป็นตำรวจหนีออกจากคุกได้เป็นตำรวจเลยเหรอถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เต้ยทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เต้ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับเงี้ยว
ถ้าหากใครชอบคลิปของเต้ยอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าหากใครอยากดูคลิปใหม่ๆของเต้ยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ